สวยงามมากเลยค่ะ เราพามาชมดอกไม้นะคะเพื่อนๆ มีทุกหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ดูด้านในคนเยอะมากค่ะ วันนี้เราว่าเรามาวันธรรมดานะคะเพื่อนๆ แต่คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม เสาร์อาทิตย์คนเยอะมากกว่านี้นะคะ นี่เป็นรูปหัวใจ โอ้ยสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ คนเยอะ สวยมาก นี่ค่ะ ทำเป็นรูปหนูนะคะ รูปกระรอกนะคะ มุมนี้ก็สวยงามค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยสวยมากเลยจ้า ด้านในตรงนี้ก็ทำเป็นซุ้มนี่นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ที่สวยงาม สวยสวยสวย เป็นอุโมงค์ดอกไม้นะคะ ตรงนี้ค่ะ มีเฟื่องฟ้าประดับด้วย นี่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นเต่านะคะ <laughs> เต่า ตรงนี้มีเต่าจ้า ยังไงรูปเป็นเหมือนโถแจกันนะคะด้านในเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ มีตรงนี้มีเต่าสองตัว สวยมากเลยค่ะ แหล่งรวมดอกไม้นานาพันธุ์ฮ่องกงนะคะ งานเปิดถึงวันที่ 24 จ้า